เดือนสิงหานี้น้ำจะมาก็ เขาให้ทำไวขึ้น เพื่อเป็นการให้ลดการต้นทุนที่ว่าจะเสี่ยงตอนที่ว่าทำ ตอนเดือน สิงหา หลังจากเดือนมาแล้วก็ดีครับ ก็ปีนี้ชลประทานก็ให้น้ำอุดมสมบูรณ์ดีครับ ถ้าอยู่ไอ้บนดอนนี่ก็ทันครับแต่ที่ลุ่มไม่แน่ใจครับ ต้องส่งตั้งแต่เดือน มีนาครับต้นเดือนมีนา คือว่าอันนี้จะไม่เสี่ยงต่อน้ำท่วม แต่ถ้ามันเป็นเหตุสุดวิสัยคือว่าน้ำทางเหนือไม่พอเพียงก็ โอเคครับ ส่งมาตอนไหนก็ ไม่ว่ากันครับ